สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศสบายดีตอนยามเช้า โอ้นางโบเฮากะขึ้นนั่งรถเลยพี่น้องมานำกันเนาะ เอ้าบัดนี้เพิ่นลงบ่ได้ หลังจากที่เฮาจับงัวมาเลี้ยงเนาะพี่น้องโอ๊ยตัดต้นนาทีอันหญ้าคิวออกก่อน จับงัวมาเลี้ยงแล้วเฮากะได้รับผิดชอบหน้าที่เกี่ยวหญ้าให้งัวตามเก่าตามเคยคือปีกายนี้เลยเนาะ <laughs> เฮาจะเกี่ยวไปให้งัวเฮาทุกเช้าเนาะพี่น้อง ปีกายนี้เฮาได้เอารถเข็นเนาะมาเข็นเกี่ยวหญ้าไป ปีนี้เฮามีซาเล้งเนาะเฮากะสิได้ใช้ซาเล้งส่วนล้อเข็นกะสิใช้เป็นบางครั้งบางคราวเนาะ อันนี้เป็นแดด8โมงพี่น้องแดดแบบว่าป๊าดตะ โพดโพฮ้อนแบบว่า เผาไหม้ได้เลยเอาไปโบลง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 มาทาง โบมาเร็วมาเร็ว ลงมา มาพี่ ลงบ่ได้บ่บัดนี้โอ๊ยมา เฮาก็สิเอาแหยงไปใส่เอาพี่น้อง ปีนี้งัวเฮาก็ตัวใหญ่2ตัวเนาะเฮาอาจสิบ่ได้เกี่ยวหลายส่ำปีกายนี้เนาะปีกายนี้เฮาได้เกี่ยวหลายแฮงเนาะเกี่ยว 3-4 กระสอบอัน นั้นเลยเต็มล้อเข็นเลย ปีนี้แหละสิลดลงมาแน่เนาะ เพราะว่างัวน้อยเฮาก็กินบ่หลายส่ำงัวใหญ่ <laughs> หญ้าเนเปียก็กำลังใหญ่พี่น้องนี่ อันโตเกียวเพิ่นบ่อยู่เนาะสาวสุกกะสิเกี่ยวท่าเพิ่นหั้นแหละแต่ละมื้อถ้าว่าโตเกียวเพิ่นมาแหละเฮาสิผลัดมื้อกันเฮ็ดเนาะ สมมุติว่ามื้อนี้สาวสุกเฮ็ดมื้ออื่นโตเกียวเฮ็ดแบบซี้หั้นนะพี่น้อง สาวสุกสิอันตัดเอาว่างใดดีก่อนไปเอาว่างในพุ่นเนาะมันหลาย หลายขนาดพี่น้องข้างในพี่ ประมาณนี้เลย เอาเกี่ยวเนาะมาอันตัดเอาแบบนี้แหละ หญ้าอันเนเปียก็กำลังเป็นหลายหลายพี่น้อง พอได้เกี่ยวอันเลี้ยงงัวเฮาพอดีกุ้มเบิดปีอยู่ได้ กุ้มแบบว่าตั้งแต่ยามดำนาจนฮอดยามอันเกี่ยวข้าวเลยแหละ เฮาก็สิได้เอามาเลี้ยงฟ้าหลายเดือนเติบเนาะพี่น้อง <laughs> เพื่อฮอดยามเกี่ยวข้าวเนาะ ປີກາຍນີ້ກະກ່ຽວໃຫ້ງົວກະພໍດີກຸ້ມເບິດປີເດ້ ງົວເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຫິວເນາະ. ແຕ່ເກົ່າພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເກົ່າຕອນເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ປູກຫຍ້າເນເປຍນີ້ເນາະ ເຮົາໄປກ່ຽວຫຍ້າຢູ່ໜ້າພາກທາງ ໄປທາງຫຼັງວັດພຸ້ນເນາະ ມັນຊິມີຫຍ້າທີ່ເກີດຂຶ້ນມາແລ້ວເປັນຫຼາຍໆຫັ້ນນະ ຈັກຊິເປັນຫຍ້າຫຍັງແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນເກີດມາມັນຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມເລີຍເນາະ. ຕອນນັ້ນແຫຼະ ທຸກກວ່ານີ້ອີກ ເຮົາໄປກ່ຽວຫຍ້າລ້ຽງງົວເນາະ ເຮົາໄດ້ເອົາກະຕ່າໃຫຍ່ໆສອງໜ່ວຍ ກະຕ່າຄ້າຍໆກະບຸງຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະມັດໃສ່ໄມ້ຄານເນາະ ແລ້ວກະໃສ່ເບື້ອງໜ້າ ແລ້ວກະເບື້ອງຫຼັງ ເຮົາກະຊິໄປກ່ຽວເຕັມນັ້ນແຫຼະ ກ່ຽວເຕັມນັ້ນ ແລ້ວກະຫາບຍ່າງມາເຮືອນເນາະ ຂ້າມທາງມາ ລົ້ມລຸກຄຸກຄານມາ ສາວສຸກຕົກຄັນນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວສຸກແບບ <laughs> ເມື່ອຍແຮງເນາະ ຈົນໄຫ້ຕອນນະຮະ. ດຽວນີ້ແຫຼະ ເຮົາເອົາຫຍ້າມາປູກແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປກ່ຽວຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້ມາກ່ຽວເອົາຫຍ້າທີ່ເຮົາປູກໃກ້ໆໃນດິນເຮົານີ້ ຄູສະເຮົານີ້. ພັດມືກັນໄປກ່ຽວກັບໂຕຂຽວໄດ້ ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ຂ້າມທາງໄປແລ້ວກໍໄປກ່ຽວເອົາ ໄລຍະທາງປະມານ 2 ກິໂລ ໄປກ່ຽວເອົານະ ຫາບແລ້ວກໍຂ້າມທາງມາ ມາຂ້າມຢູ່ໜ້າວັດແຫຼະ ມາໃຫ້ງົວເຮົາ. ແມ່ເພິ່ນພັດມັກລ້ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້ຽງພໍໄດ້ແບບວ່າແກ້ໄຂຍາມເຮົາບໍ່ມີກະ ເຮົາກະຍັງມີງົວເນາະ ບໍ່ມີຢູ່ບໍ່ມີກິນກະຍັງມີງົວ ມີງົວກະພໍໄດ້ແບບຄ້າຂາຍໄປຊັ້ນລະ. ປີກາຍນີ້ເຮົາກໍຕັດລົງແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນເກີດມາແຫຼະ ຍັງບໍ່ກ່ຽວໄປໃຫ້ງົວຈັກເທື່ອ ມັນກໍເລີຍຍາວຂຶ້ນອີກ. ງົວເປັນສັດທີ່ວ່າກິນຫຼາຍແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ກິນຫຍ້າຫຼາຍແຮງ ບໍ່ຄືແບ້ເດ້ ແບ້ກິນອີ່ມໄວ ງົວນີ້ກິນໄດ້ເບິດມື້ ຄ້ຽວຢູ່ຫັ້ນ ກະເພາະເພິ່ນໃຫຍ່ເນາະ.
สาวสุขจะเกี่ยวอันตัดลงตัดลงแล้วจึงเอาอันแหยงมาให้เอาทีหลังเนาะพี่น้อง มันจึงสิไวกว่า แดดยามอันดำนานี่แฮงแท้แฮงว่าโชคดีที่เฮาอันมีกันแดดที่อัน PFC เพิ่นฝากมาให้เนาะฝากมาให้ในช่องโตเกียวแล้วก็ช่องสาวสุขเนาะก็ได้ใช้กันแดดที่ PFC ฝากมานั่นแหละก่อนเฮ็ดเวียกก่อนออกจากเรือนเฮาก็สิทากันแดด กันแดดผิวหน้าเนาะใช้คักๆพี่น้องเอ้ยใช้แล้วหน้าแบบว่าชุ่มเนาะหน้าแบบชุ่มฉ่ำถ้ามื้อใดที่ว่าแม่เพิ่นว่างอันแม่เพิ่นก็สิมาเกี่ยวซอยเนาะพี่น้องมื้อใดที่แม่เพิ่นนั้นคาเฮ็ดเวียกในเรือนในซานเพิ่นก็บ่ได้มาเกี่ยวซอยน้องน้อยก็คาบเช้านี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะพี่น้องเกลือเป็ดเกลือไก่นึ่งข้าวเนาะ <laughs> สาวสุขก็สิมาเกี่ยวหญ้าเนาะเฮาก็สิเปลี่ยนหน้าที่กันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเอาแหงก่อนเนาะมื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็มาเกี่ยวคือกันน้องน้อยก็ได้เกี่ยวซอยกันอ้อหญ้าขิวหลายขนาดเลยต้นกฐินก็กำลังเป็นเนาะป้าทางในพู้นให้พี่น้อง FC เบิ่งดูน้องน้อยคักขนาดเลย
ເປັນປ່າເລີຍ.
ເປັນປ່າເລີຍ. จักหน่อย จักหน่อยก็สิแปนพี่น้อง แปนหูแปนตาโลดแหละ
ຕົ້ນກະຖິນເອົາມາໃຫ້ແບ້ບໍ?
ต้นกระถินหักมาให้แบ้ กำลังอ่อนเลยเนาะ
กินกับ
มาเกี่ยววางอันห่มๆ ดิ
กินกับหอยนางรม
ป้อเนาะ น้องน้อยเคยกินแล้วหอยนางรมดิบ
บ่
<laughs> ยังบ่เคยเนาะ เอาไว้สาวสุขเห็นจั่งสิซื้อมา อันพาแม่พาน้องน้อยกินลองเบิ่งพี่น้อง พาครอบครัวกินลองเบิ่งเนาะ เพิ่นกินกับอันหอยนางรมบ่ยากเนาะ เฮามีต้นกระถิน เฮาสิมาเด็ดเอานี่เลย อยู่ว่างนี่ฮ่มพี่น้องเอ้ย เย็นแน่ แหยงอันนี้ก็เป็นแหยงเฮาหาบข้าวอันตอนยามเกี่ยวข้าวหั้นแหละ เอามาเกี่ยวหญ้านำ <laughs> อันนี้เป็นหญ้าเนเปีย สาวสุขอยากได้หญ้าอันหญ้าหวานหั้นเนาะมาปลูก เพราะว่ามันสิเป็นต้นบ่สูงกว่านี้ มันสิอ่อนกว่านี้อีก อยากได้อยู่ เดี๋ยวเอาไว้เห็นพันธุ์เห็นแนวก่อนเนาะ เดี๋ยวมาปลูก ลำเพิ่นเนาะคืออ้อยอันนั้นเลย คืออ้อยที่เอาไปเฮ็ดน้ำตาลเลยเด้ สาวสุขเกี่ยวแล้วเนาะ ปะไว้ น้องน้อยเพิ่นก็สิเป็นคนเก็บเข้ากระสอบพี่น้อง
สบายดี
เก็บเข้าแหยง
ปลาขึ้นมาหลิ้นน้ำ
โอ้ กามาบ่
ปลา
ปลา ปลาน้อยปลาใหญ่
ก็ปลาอย่างสีทอง
โอ้ เหมือนปลาอันปลาในค่ำบ่ เก็บใส่อัน เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็เกี่ยวได้สิเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย แหยงตัวสีฟ้ากันเนาะ สิได้พากันเอาออกไปแล้ว น้องน้อยเพิ่นก็หักเอาง่ากระถินมาให้แบ้นำ เอาไปไว้อยู่รถแล้ว ง่ากระถินก็งามๆ เนาะน้องน้อยเนาะ กำลังอ่อนงาม สิเต็มอยู่บ่น้องน้อยหรือว่าเอาอีกบ่แหยงตัวนี้กะเฮาใส่หญ้าตั้งแต่ปีกายนี้เนาะยังคงทนอยู่เป็นปีแล้วก็บ่คงทนปานใดก็อยากขาดๆแหน่แล้วยังสิได้หยิบใหม่อยู่ได้แล้วหนักอยู่บ่โอ้หนักเติบเนาะพอแล้วพอแล้วยันแหยงลุเนาะให้น้องน้อยเอาไปใส่รถท่าบัดนี้ก็สิมาเอาตัวแหยงสีฟ้านี่เนาะเอาไปใส่ให้เต็มแหยงพี่น้องพอแล้วเนาะบัดนี้ก็เดี๋ยวแหยงเฮาสิลุโอ้อันนี้ก็หนักเติบเลยพี่น้องมาให้ออกเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะป้าเต็มล้อละ <laughs> ยอดกฐินเท่านี้นะป้าอวบงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
อืม
กินกับหอยนางรมเด้เนาะอยากได้เว้าเลยเปรี้ยวปากเลยอัดผ่าท้ายก่อนพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอันหญ้าเฮามันสิตกเนาะอัดผ่าไปบัดนี้ได้เวลาเมื่อหางัวเฮาแล้ว
โบโบเมื่อ
บอมาแล้วบอพูดพี่น้องสาวสุขสิเล่าให้ฟังเนาะมื้อนั้นสาวสุขแลย่างออกมาเนาะย่างออกมาแลสิเมื่อในบ้านพุ่นแหละสาวสุขย่างไปย่างไปแล้วก็นางโบก็ตามหลังมานี่แหละย่างไปแล้วสาวสุขก็ไขประตูแล้วแหละนางโบเนี่ยจะพูดไปบุออกตอนใดเนาะบุออกไปสาวสุขเลี้ยวสาวสุขไขประตูแล้วเลี้ยวหลังมาฮ้องหาโบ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 ว่าซั่นมาโบไปใส่บ่สาวสุขนะแนมหามาโบบ่เห็นงงบัดแล้วเลี้ยวไปผ่านมาโบอยู่ทางหน้าพุ่นเนาะเลี้ยวมาเบิ่งสาวสุขว่าฮ้องหาให้หยังมันสิว่าเนาะมาโบหั้นนะมาโบออกไปพอแห้งสาวสุขบ่เลี้ยวหลังมาฮ้องหาอยู่พี่ไวๆหั่นเด้สิออกละฮะ
ขึ้นรถโบ ไปแล้ว
โอ้ไปบุประตูเอาก่อนเลย มาฮอตแล้วพี่น้องแบ้เฮากับสิแล่นลูปมาใส่แล้วเนาะ เดี๋ยวเอาหญ้านี่ลงเทให้งัวเฮาก่อน เทให้กระสอบละโตเลยงัวเฮาเอากระถินลงให้แบ้กันเนาะ แบ้แล้วมากินที่ห้องพี่ <laughs> ห้องเต็มรถเลย มาพี่มาพี่ มาพี่ ใหญ่ๆไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิแล่นมากินแล้วได้นี่ เอามากินพี่ แม่น้อยนะพันดื้อแท้ ป้อฮ้อนขนาด 8 โมงปลายๆเลยนี่ 6 โมง แม่เฮาก็กินยังเมามันอย่างอร่อยเลยหวานอ่อนคัก กินเบิดนี่นี่อิ่มเลยแหละแบเฮาเนาะ อันประมาณ 2 โมงพู้นแหละเฮาจังสิปล่อยออกพี่น้องบ่าย 2ที่จริงบ่ปล่อยก็ได้มื้อนี้เพิ่นน่าสิอิ่มแล้วนี่ เฮาแบเฮาอัน ตัวดำอีกตัวหนึ่งไปใส่เนาะ โอ้เด้เนาะ ครบแล้วครบแล้ว 2 4 6 8 2 4 6 8 10มื้อนั้นสาวสุกเว้าผิดพี่น้องว่าอัน แบเฮามี9โตเว้าผิดเนาะแบเฮามี10โตทั้งเบิดเนาะแบใหญ่6โตแบน้อย4โตเนาะ แบใหญ่6แบน้อย4ก็พอดีเป็น10มื้อนั้นสาวสุกเว้าว่าแบใหญ่5เนาะแบน้อย4 แบ้น้อยเฮาก็กินเป็นเบิดคุโตแล้วพี่น้องพุ่นน้องถ่านดำเฮาแต่ให้กินเก่งเนาะเด้งัวเฮาก็กินคักแท้พี่น้องเอ้ยพู้อันเฮาแม่ว่าเพิ่นเปลี่ยนเชือกให้แล้วเชือกงัวน้อยเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็บอกให้เปลี่ยนเนาะเพราะว่าเวลาหัดแลคองัวสิเป็นบาดแลแบบว่าเป็นบาดน้อยแล้วสิลามเป็นบาดใหญ่เนาะเพราะว่าตอนนั้นเด้งัวเทิกเฮาปีกายนี่เป็นเสาทุกปัวเศร้าอันสองแม่ลูกตัวนี้ก็สิกินสอบนี้สองแม่ลูกตัวนั้นก็สิกินสอบนั้นคักขนาดเลยกินอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่น้องงัวเพิ่นกินเก่ง ตัวใดที่มันแข็งเพิ่นเคี้ยวบ่ได้เพิ่นก็บ่กินเนาะคือการมันเนาะเพิ่นสิก็สิกินแต่ใบบ่ได้เอายอดกฐินมาให้งัวน้อยเฮาเนาะงัวน้อยตัวนี้คือบ่กินหายอดกฐินมาให้เนาะมาพี่มาพี่น้อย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 กินยอดกฐินพี่น้อยน้อยกินยอดกฐินให้แม่กินลูกผัดกินบัดงัวน้อยตัวนี้ผัดกินได้เนเปียอันนี้กินแล้วยอดกฐินก็ประมาณนี้เลยนะพี่น้อง ภารกิจสาวสุขก็ถือว่าอันเสร็จไป1วันเนาะแล้วก็สิได้เกี่ยวทุกๆมื้อแบบนี้แหละ เกี่ยวมาให้งัวเฮาเกี่ยวอันจนกว่าฮอดยามเดือน12ได้ปล่อยออกไปพู้นแหละสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty แหน่เด้อและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกๆท่านที่เพิ่นบ่ข้ามโฆษณาช่องสาวสุขนำเด้อเพื่อให้สาวสุขมีรายได้เนาะสบายดี บายน้องเฮาเบิ่งแบ อันนี้มันแก้